สวัสดีครับ ผมนาย Pheeraphat Wongbutdee สอฟสองทับห้า รหัส ศูนย์ห้าหนึ่ง มานำเสนอคุณลักษณะของนันทนาการ นันทนาการเป็นเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความสมัครใจในเวลาว่างก่อให้เกิดความสุข มีความเพลิดเพลินสนุกสนานรื่นเริง นันทนาการต้องเป็นกิจกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณีไทย หนึ่ง นันทนาการเป็นกิจกรรมที่สมัครใจ คือการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการของแต่ละคนจะต้องมีความสมัครใจโดยไม่มีการบังคับ เป็นกิจกรรมที่เกิดความสนใจของบุคคลนั้น สอง นันทนาการเกิดขึ้นในเวลาว่าง คือการใช้เวลาว่างหลังจากประกอบกิจวัตรประจำวัน เช่น ว่างจากการทำงาน การเรียน หน้าที่ประจำ หรือการทำกิจกรรมส่วนตัว เช่น การเดิน การรับประทานอาหาร การเข้านอน สาม นันทนาการก่อให้เกิดความสนุกสนาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนาน มีความพึงพอใจในการเข้าร่วม และได้รับผลประโยชน์โดยตรง ความสนุกสนานทำให้เกิดความสุข และยังเป็นการคลายเครียดได้ดี สี่ นันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีการกระทำ คือมีการกระทำโดยใช้ร่างกายกล้ามเนื้อหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งประกอบกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นกีฬา งานศิลปหัตถกรรม งานอดิเรกของตน การกระทำตลอดจะไม่อยู่นิ่งเฉย การนอนหลับไม่ถือเป็นกิจกรรมนันทนาการ ห้า นันทนาการก่อให้เกิดวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาการมีกิจกรรมหลายอย่าง มีขอบเขตกว้างขวาง รูปแบบนันทนาการนั้นมีให้เลือกตามความต้องการในทุกเพศทุกวัยนับแต่เด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ ทุกท่านสามารถทำได้ตามความพอใจในแต่ละกิจกรรม หก นันทนาการช่วยส่งเสริมความสุขสดชื่น การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และก้าวหน้า กิจกรรมส่วนใหญ่ทำให้ผู้เข้าร่วมกระปรี้กระเปร่า สดชื่น และพัฒนาในทางที่ดีงาม ไม่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข สามารถยืดหยุ่นตามความต้องการได้ เจ็ด นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ การเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อตนเองและสังคม กิจกรรมนันทนาการนอกจากจะทำให้มีความสุขสบายใจแล้วยังมีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามด้วย